สวัสดีค่ะชุดนอนของครอบครัวมาแล้วนะคะ วันนี้อิ๋วอยู่ที่บูธชุดนอนที่โลตัสพลัสมอลล์บางใหญ่นะคะ จังหวัดนนทบุรีนะคะ วันนี้ก็จะมาประชาสัมพันธ์นิดนึงนะคะว่าทางร้านของเรานะคะ ซึ่งมี2สาขานะคะ อยู่ที่โลตัสพลัสมอลล์บางใหญ่กับโลตัสเตาปูนประชาชื่นนะคะ ได้เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งนะคะ จากภาครัฐบาลนะคะ ก็คือ เป็นโครงการที่สนับสนุนการจับจ่ายใช้สอยนะคะ ก็คือเรามาช็อปนะคะเรารัฐบาลจะจ่ายให้ครึ่งหนึ่งเราจ่ายให้ครึ่งหนึ่งเดี๋ยวไปชมรายละเอียดกันนะคะ ค่ะก็โครงการคนละครึ่งนะคะ ก็คือว่าเป็นโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจนะคะสำหรับช่วยเหลือร้านค้านะคะพ่อค้าแม่ค้านะคะ ก็คือสมมุติว่าลูกค้าเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งแล้วนะคะ ก็ลูกค้ามาช็อปในร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการนะคะ ที่มีป้ายสัญลักษณ์คนละครึ่งนะคะ ก็สมมติว่าลูกค้าซื้อของนะคะ มูลค่าสินค้าซื้อเสื้อตัวนี้นะคะ มูลค่า 100 บาทนะคะ ทางรัฐบาลจ่ายให้ลูกค้า 50 บาท ลูกค้าก็ใช้แอป Wallet นะคะ จ่ายเพียง 50 บาทนะคะ เหมือนว่าเราได้ลดสินค้าถึง 50% เลยนะคะ ก็แบบว่าจ่ายแค่เพียงครึ่งเดียวเท่านั้นนะคะ อันนี้โครงการนี้นะคะ ก็เริ่มตั้งแต่วันที่ 23 ตุลาคมถึง 31 ธันวาคมสิ้นปีนี้นะคะ แต่ว่าลูกค้าท่านไหนที่ ใช้สิทธิ์นะคะ ต้องใช้สิทธิ์ก่อนวันที่ 5 พฤศจิกายนนะคะ ไม่งั้นจะโดนปรับไม่ให้ใช้สิทธิ์นะคะ ต้องรีบมาใช้กันนะคะ ก่อนวันที่ 5 พฤศจิกายนนะคะ ก็มูลค่าสิทธิ์ที่ใช้ได้ต่อวันนะคะ รวมสินค้าและมูลค่า300 บาทต่อวันนะคะ ที่ใช้สิทธิ์ได้นะคะ แล้วก็รวมมูลค่าทั้งโครงการก็ประมาณ 6,000 บาทนะคะ ต่อ 1 คนต่อ 1 สิทธิ์นะคะ โอเค ก็ร้านเราก็เข้าร่วมโครงการนะคะ ถ้ามีป้ายสัญลักษณ์แบบนี้ก็สามารถที่จะเข้ามาใช้สิทธิ์ในร้านค้านั้นๆ ได้นะคะ ลูกค้าอย่าลืมมาใช้สิทธิ์กันนะคะ แม่ค้าสวยๆค่ะ <laughs> ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ